อยากรู้จังเลยว่าสทรจะเอาใครไปปราบว้าแดง พลจัตวาทักษิณแซ่อวย ทำไมล่ะ มันนอกราชอาณาจักรมึงจะเอาพลเอกพลโทที่ไหนไปปราบล่ะ แล้วเวลาเขาปราบเนี่ยใครเขาประกาศโคมโคมแบบนี้ล่ะ อีนี่อ่ะมันประกาศแบบเล่นการเมืองอ่ะ และขณะเดียวกันเนี่ยอีว้าแดงมันอยู่ในเขตพม่าขนาดพม่าเนี่ย มันก็ต้องไปจัดการของมันนะชนกลุ่มน้อยของมันน่ะขณะเดียวกันเราเนี่ยมันใช่ชนกลุ่มน้อยของประเทศเราหรือเปล่าล่ะ นั่นแหละ หลังจากสมศักดิ์วีโต้ และแพทยสภาจะทำยังไงต่อ สมศักดิ์วีโต้ คือมันเป็นเรื่องที่สมศักดิ์จะต้องวีโต้อยู่แล้วเพราะสมศักดิ์เป็นใครล่ะสมศักดิ์มีเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรล่ะ เสร็จจากการเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยแกก็ต้องกลับบ้านไปเลียงหินอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยก็แค่นั้นเอง นั่นแหละสรุปทำไมสมศักดิ์วีโต้ไม่ต้องสงสัยสมศักดิ์มันต้องวีโต้สมศักดิ์ย่อมเห็นแก่ตัวเองและอยู่ภายใต้คนคนเดียว คือทักษิณแซ่อวย มากกว่าที่จะเห็นแก่แพทยสภาทั้งสภาและเห็นแก่ไอ้เรื่องความถูกต้องเท็จจริงหรือเห็นแก่ประชาชนอยู่แล้วสมศักดิ์เคยเห็นแก่ประชาชนเรื่องอะไรไหนลองคิดสิ สรุปช่างมันเถอะแต่ตัดไปค่ะสมศักดิ์วีโต้แล้วยังไงต่อ ง่ายๆค่ะก็แค่ เรื่องนี้มติเดิมของแพทยสภาที่ออกมาว่าลงโทษแพทย์3คนใช่ไหมก็ต้องกลับไปที่แพทยสภาแล้วแพทยสภาก็ประชุมกันใหม่แล้วก็จะต้อง โหวต2ใน3เพื่อลงโทษแพทย์3คนนั้นอย่างต่อเนื่องตามมติเดิมของแพทยสภาแค่นั้นละค่ะชนะเลิศ โอเคนะคะตามนั้นล่ะ ดังนั้นแปลว่าการวีโต้เนี่ยเขาวีโต้แค่ เรื่องเกี่ยวกับว่าโทษจะเป็น1ปีหรือ2ปีในการพักใบอนุญาตแพทย์ แต่มิสามารถวีโต้ ประเด็นข้อเท็จจริงได้ ประเด็นข้อเท็จจริงมันจบไปตั้งแต่ตรงมติของแพทยสภาแล้ว สมศักดิ์ในฐานะประธานของอะไรนะไอ้สักอย่างหนึ่งกูก็จำไม่ได้เนี่ยนะนั่นน่ะในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะ มิสามารถไปโต้แย้งข้อเท็จจริงได้เพราะข้อเท็จจริงย่อมเป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้การวีโต้เนี่ยวีโต้ได้แค่ว่าเอ๊ะลงโทษ2ปีมันจะหนักไปไหม3ปีพักใบอนุญาตมันจะเกินไปหรือเปล่าวีโต้เหลือแค่1ปีดีไหมทำได้แค่นี้ แต่ขณะเดียวกันมิสามารถไปวีโต้หรือขัดแย้งหรือเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่สอบแล้วของแพทยสภาได้จบเนาะ